เริ่มต้นที่ข่าวแรกครับเป็นการจัดกิจกรรมนะครับจัดงานโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นนำทัพผู้ประกอบการผ้าทออีสานมาประกาศความพร้อมในการจัดงานมหกรรมผ้าทออีสานสู่สากลครับโดยเป็นการดึงผู้ประกอบการผ้าทออีสาน ห้า กลุ่ม ยี่สิบ จังหวัดของภาคอีสานมาร่วมออกงานกว่า สองร้อยห้าสิบ ราย คาดว่าจะมีเงินสะพัดถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาทเลยครับ
ค่ะ
ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น นายสุเทพมณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานแถลงข่าว มหกรรมผ้าทออีสานสู่สากล Thailand อีสาน Fabric Expo สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีนายชาญยุทธวันดีพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดลฤทัย โกวัฒนกุล ผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศอุตสาหกรรมไมซ์และอีเวนต์เชิงธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้แทนสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น และผู้ประกอบการเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
นายชาญยุทธวันดีพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นได้บอกว่าสำหรับกระทรวงพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น ก็ได้มีการเดินหน้าขับเคลื่อนตามนโยบายของทางรัฐบาล ที่ต้องการเร่งรัดการส่งออกของไทยให้เกิดผลเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะการส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการผ้าทออีสานนะครับ ในเรื่องของการสร้างมูลค่าและภาพลักษณ์ให้เป็นที่รู้จักในบทบาทไทย เมืองหลวงของผ้าทอโลก
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันครับผ้าทออีสานสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนและผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องในองค์รวม ทั้งผู้ผลิตผู้แปรรูปและผู้ค้า โดยมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาร่วมบูรณาการทำงานกับทุกฝ่าย เพื่อที่จะได้สร้างโอกาสทางการตลาด และหาช่องทางการจำหน่ายให้เพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันครับด้วยอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของผ้าทออีสาน รวมไปถึงกระบวนการที่ได้มาตรฐานสากลอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของขอนแก่นเองก็จะมีเด่นในเรื่องของผ้าไหมนะครับ เราก็จะมีผ้าไหมลายต่างๆ มีการตัดเย็บโดย ช่างฝีมือนะครับ แล้วเราก็จะได้เชิญชวน ผู้ประกอบการที่เป็นผู้ส่งออกนะครับ มาช่วยกัน ให้คำแนะนำให้ในการออกแบบลายผ้า แล้วก็มีการออเดอร์ ส่งเพื่อตามคอนเซปต์ของงานก็คือผ้าทออีสานสู่สากลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังใจว่า พี่น้องประชาชนนะครับจะให้การสนับสนุนเนื่องจากว่าการเตรียมงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่การจัดงานที่ศูนย์ประชุมศูนย์แสดงสินค้านานาชาติหรือว่าไคนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่จัดงานที่เป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดนะครับ
งานมหกรรมผ้าทออีสานสู่สากลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ Thailand อีสาน Fabric Expo สองพันยี่สิบเอ็ด จัดขึ้นภายใต้แนวคิดทั่วโลกใส่ไทยบ้านทอค่ะ ได้รับการตอบรับอย่างดีนะคะ จากผู้ประกอบการผ้าทออีสานจาก ห้า กลุ่มจังหวัดของ ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานนะคะ เป็นกลุ่มอีสานตอนบนกลุ่มที่หนึ่ง แล้วก็กลุ่มที่สองกลุ่มอีสานตอนกลาง แล้วก็กลุ่มอีสานตอนล่างค่ะ ก็มีผู้ประกอบการเข้าร่วม สองร้อยห้าสิบ คูหา นำสินค้ามาจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายมากกว่า สองพันห้าร้อย รายการค่ะ ครบเครื่องทุกองค์ประกอบตอบโจทย์ธุรกิจผ้าทอนะคะ อาทิผ้าทอมือ ผ้าไหมมัดหมี่ชนบท ผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์ ผ้าไหมกาบบัว ผ้าครามธรรมชาติ ผ้าย้อมสีธรรมชาติ มีเครื่องประดับด้วยคุณผู้ชมกระเป๋าก็มีค่ะ ของที่ระลึกนะคะ
ครับ
สำหรับกิจกรรมไฮไลท์ภายในงานนะคะคุณผู้ชมนอกจากการจำหน่ายผ้าทอผ้าไหมแล้วคุณผู้ชมก็จะมีการจัดเจรจาจับคู่ธุรกิจ
ครับ
การออกบูธจากกลุ่มคนรุ่นใหม่อย่างดีไซเนอร์ค่ะ การจัดเสวนาให้ความรู้ด้านตลาดออนไลน์ กิจกรรมบันเทิงก็มีนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นโชว์ผ้าทออีสานจากนางแบบนายแบบชั้นนำค่ะ อาทิฟ้าใสเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ตูมตามเดอะสตาร์และก็คอนเสิร์ตก็มีนะคะคุณผู้ชมเป็นคอนเสิร์ตขวัญใจคนอีสาน อาทิลำไยไหทองคำ นกน้อยอุไรพร เต๋าภูสิน แล้วก็เอิ้นขวัญวรัญญานั่นเองค่ะ